เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองกลับมาพบพี่พ่อน้องอีกแล้วครับ กับเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสาน คลิปนี้ก็ยังนำพาท่านผู้ชมมาเลาะมาส่องยองยาม เบิ่งพื้นที่เขตเศรษฐกิจใหม่ในของเขตเมืองอุบลอยู่ครับ บ้านขามป้อมหรือว่าตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐก็เป็นอีกชุมชนหมู่บ้านหนึ่งที่น่าจับตาครับ เพราะว่ามีการพัฒนายกระดับ ความเป็นอยู่ของหมู่บ้านขึ้นมาเรื่อยๆมาครับพี่น้องเขาไปเลาะเบิ่งบริบทชุมชนพร้อมกับความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องชาวบ้านขามป้อมนำกันครับ บ้านขามป้อม ตั้งมาตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อยสามสิบสี่ ต้นกำเนิด หมู่บ้านกะมาจากชาวบ้านกงพะเนียงหรือว่าบ้านเหนือเขมราฐ เพิ่นได้พากันย้ายถิ่นฐานมาสร้างหมู่บ้านอยู่ตรงเนินบักขามป้อม บริเวณที่เป็นตำบลขามป้อมในปัจจุบันนี่แหละครับ มีผู้เล่ากล่าวขานไว้ว่า พ่อใหญ่เมืองห้าน พ่อใหญ่เมืองปาดพ่อใหญ่ศรีหราช เพิ่นเป็นกลุ่มบุคคลแรกที่ย้ายเข้ามาตั้งครัวเฮือน ที่ได้ชื่อว่าบ้านขามป้อมก็มาจากป่าของบักขามป้อมที่เกิดขึ้นอยู่จำนวนมาก ในตอนนั้นเพิ่นกะมีนายอัครบัณฑิตครับหรือว่าขุนขามป้อมเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก เมื่อบ้านขามป้อมนะครับมีการขยับขยายเป็นชุมชนใหญ่เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ ทางราชการเพิ่นกะได้เล็งเห็นความสำคัญและกะได้ยกขึ้นเป็นตำบล อยู่ต่อมากะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง มีการแยกพื้นที่ในตำบลขามป้อมออกไปตั้งเป็นตำบลใหม่อีกครับนั่นก็คือไปตั้งเป็นตำบลหนองผือ เมื่อวันที่เก้าเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ ต่อมาก็ได้แยกพื้นที่ตำบลขามป้อมออกไปตั้งเป็นตำบลใหม่อีกคือตำบลแก่งเหนือ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหตุนี้จึงเชื่อได้ว่าบ้านขามป้อมหรือว่าตำบลขามป้อมนี่เป็นชุมชนเก่าแก่มาแต่โดนครับในปัจจุบันก็ยังมีหลักฐานที่ปรากฏแสดงว่ามีการตั้งถิ่นฐานที่ชัดเจนอยู่ที่บ้านดงเย็นหมู่ที่แปด ซึ่งมีโบราณวัตถุมีอายุมากกว่าพันปีในชุมชนเพิ่นได้พบซากกระดูกโบราณ ไหกระดูก โบราณวัตถุ กำไลเงินกำไลทองข้อมือข้อเท้า อีกหลายๆอย่างครับที่เป็นร่องรอยของอารยธรรม บ่งบอกถึงวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของประวัติศาสตร์อันเก่าแก่และกะยาวโดนครับ ที่เหลือไว้เป็น มรดกให้ ดานุชนคนรุ่นหลังนี่ได้หูได้เห็นถึงความเป็นไปเป็นมาของชุมชน ตำบลขามป้อมมีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดสิบสองจุดสี่ห้าสาม ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขต ครอบคลุมพื้นที่ สิบเจ็ด หมู่บ้านนำกันครับฝั่งด้านทิศเหนือติดกับเขตเทศบาล ตำบลเทพวงศา ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลพังเคน ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลแก่งเหนือ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับเขตเทศบาลตำบลหนองนกท่า ในเขตพื้นที่ของตำบลขามป้อมมีประชากรทั้งหมดอยู่ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คน มีจำนวนครัวเรือน สามพันยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน จากข้อมูลสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ได้มีประกาศจากกระทรวงมหาดไทยเรื่องจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเทศบาลตำบลขามป้อม เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และก็ได้ประกาศ ปรับขนาดเทศบาลจากเทศบาลขนาดเล็กขึ้นมาเป็นเทศบาลขนาดกลาง เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา ในจำนวน สิบเจ็ด หมู่บ้านในพื้นที่ของเทศบาลตำบลขามป้อมเนี่ยก็มีบ้านขามป้อมหมู่ที่หนึ่ง บ้านนาตาลหมู่ที่สอง บ้านเตยหมู่ที่สาม บ้านดอนเย็นเหนือหมู่ที่สี่ บ้านนาเจริญหมู่ที่ห้า บ้านโนนแดงหมู่ที่หก บ้านเหมือดแอหมู่ที่เจ็ด บ้านดงเย็นหมู่ที่แปด บ้านหนองทรายเด่นหมู่ที่เก้า บ้านทรายพูนหมู่ที่สิบ บ้านหนองบัวหมู่ที่สิบเอ็ด บ้านหนองสิมหมู่ที่สิบสอง บ้านหน้านกเขียนหมู่ที่สิบสาม บ้านโนนเจริญหมู่ที่สิบสี่ บ้านสีโคกกลางหมู่ที่สิบห้า บ้านดอนแซงหมู่ที่สิบหก บ้านนางามหมู่ที่สิบเจ็ด เทศบาลตำบลขามป้อมอยู่ห่างจากโตอำเภอเขมราฐ สิบหก กิโลเมตรครับ อยู่ห่างจากโตจังหวัดอุบล ประมาณ แปดสิบเก้า กิโล ครับ อันนี้คือข้อมูลความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องเจ้าตำบลขามป้อมครับ ได้หยิบยกมาเว้ามากล่าวนำเสนอสู่พี่สู่น้อง ได้หูได้เห็นความเป็นไปแล้วกะสิอำลาพาจากละครับ ไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ส่วนสิเป็นคลิปใด บ้านใด ตำบลใด เมืองใด พี่น้องกะค่อยติดตามรับเบิ่งรับชมละครับ อย่าลืมนะครับ ขอแรงอกแรงใจนำพี่นำน้องครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ถ้าหากว่าข้อมูลที่นำเสนอลงไปผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใดพี่น้องกะซอยเสริมซอยเติมนะครับ ในส่วนที่ขาดตกหกหายนะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลพอมีประโยชน์อยู่บ้างกะ พี่น้องกะซอยไลค์ซอยแชร์นะครับ เผยแพร่ออกไปซอยกันครับ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ